การโน่นการไหนไม่ยุ่งเกี่ยวยุ่งอยู่คนเดียวก็พอแล้วพ่อแม่ทำมาไว้เป็นแนวไอ้ที่ดีแล้วก็ทำไป แม่สั่งให้เรารู้คุณคนลำบากลำบนอดทนไว้ตัวข้ายินดีที่เป็นไทยผู้ใหญ่มาเยือนยกมือไหว้
ฉุยอะ
ไม่รู้
เฮ้ย เป็นอะไรไปวะสองสามวันเนี้ยดูมึงซึมผิดปกติแล้วดีว่า
ทำท่าอย่างกระไก่เป็นกะลี
ถามจริง
เปล่ากูไม่เป็นอะไร
บอกตรงๆ
อืมตรงสิ
กูไม่เชื่อ
อะไรวะ วันๆเอาแต่เมอเช้ากลางวันเย็นนอกและในเวลาราชการ ถามจริงมีอะไรวะ
โธ่ไม่มี
ไม่มีเงินว้าว
ไอ้ไม่มีเงินน่ะมันของตายอยู่แล้ว
อืม
ไม่เอาหน่ะเพื่อนสารภาพมาดีๆดีกว่า
อืมไม่สารภาพโดนดีดไข่นะมึง
อืมว่าไงมึงซึมเรื่องอะไรวะ
อืม รู้รู้แล้วพวกมึงอย่าบอกใครนะ
อืม
อืมคือว่า คือคือว่ากูกำลังมี อืม อืม กูไม่บอกดีกว่า
โถ่ปกปิดอะไรกันนักหนามีอะไรเล่า
อืม
มีเมนเหรอหรืออานักไอ้หอย
เมนน่ะยังไม่มี ยังไม่มา แต่ แต่กูกำลังมี กูกำลังมีความรัก
ความรัก
ความรัก
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
ทำไมคนอย่างกูมีความรักตลกมากเหรอ
ตกหลอกตกเลยแต่ขำ
เออขำแต่ที่ขำเนี่ยเพราะไอ้แค่มีความรัก กูไม่เห็นมันเป็นเรื่องที่มึงจะต้องปกปิดหรืออายอะไรเลยนี่หว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งกูยังนึกไม่ออกว่าผู้หญิงคนไหนจะโชคร้ายขนาดนั้น
อืม อ่า ฮะ โอ้ย
เฮ้ยถามจริงเหรอใครวะ
กูไม่บอก บอกแล้วเดี๋ยวพวกมึงขำกูอีก <laughs> ระวังนะเว้ยหัวเราะกูมากๆอ่ะน้ำลายกระเด็นติดเอดกูไม่รู้ด้วย
อืม
หัวเราะอะไรกันอ่ะ
ไอ้จุ๋ย
จุ๋ยไอ้จุ๋ยมีความรัก
ไอ้จุ๋ยเนี่ยนะ
จริงๆเหรอนี่ฉุยกำลังมีความรักแล้วใครอ่ะตายอย่ามารักฉันนะถ้าต้องเป็นคนรักของนายฉุยฉันต้องแย่แน่ๆเลยเดี๋ยวจะไม่ตกถึงขนาดนั้นเลยอ่ะทำไมอ่ะนายฉุยนิสัยดีออกซื่อดีด้วยแต่ใช้ระเบิดแรงไม่ไหวหรอกฉันว่าคนอย่างเขาอะนะเหมาะที่จะเป็นกำนันมากกว่าจ้ะแต่ว่าคนอย่างนายฉุยอะนะถ้ารักใครก็จะรักจริงแล้วก็จะชอบจริงตลอดไปด้วย
อืมยายฉุยเหรออย่ามารักฉันเป็นในขาดนะว่าไม่ไหวหรอก
ไอ้ฉุย
เฮ้ย
พยายามนึกถึงพระไว้ลูก
อืม
เฮ้ยนู่นไง
เฮ้ย
อืม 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 อืม
หามึงทั่วโรงอาหารเลย
แต่แค่ความรักแค่เนี้ยทำคิดมากไปได้
เออใช่
กูไม่ได้คิดมาก
อะไรกันไม่ได้คิดมาก มึงหนีหน้าเพื่อนฝูงและมึงยังไม่ยอมกินข้าวกลางวันอีกด้วยอย่างนี้ถือว่าคิดมากไปหรือเปล่าเพื่อน
ที่กูหนีมานั่งเนี่ยเพราะกูไม่มีเงิน ที่กูไม่กินข้าวกลางวันน่ะ <laughs> ไม่ใช่ว่ากูไม่ยอมกินนะ แต่กูไม่มีเงินจะกินพอใจยังอ่ะ
เรื่องแค่นี้เพื่อนฝูงบอกกันได้นี่หว่า
กูไม่อยากบอกถ้ากูบอกพวกมึงก็ต้องเสียเงินมาเลี้ยงข้าวกูอีก
ก็เพื่อนฝูงกันน่ะ
เพื่อนฝูงอ่ะทีสองทีมันไม่เป็นไรแต่ถ้าหลายๆทีอ่ะกูเกรงใจ
ไม่เอาหน่ะเพื่อน
อืมเพื่อตัดปัญหา ต่อไปนี้กูจะพยายามเลิกกินข้าวกลางวันจนกว่ากูจะเรียนจบ พระยังกินวันละสองมื้อได้กูอยู่กับวัดกับพระแท้ๆทำไมกูจะฉันวันละสองมื้อมั่งไม่ได้
พระติดฉันมึงก็กิน
เออ เออ
เออพูดผิดไปอ่ะขออภัยนะหลวงพ่อ
อย่างนี้ดีกว่ามึงไม่ต้องคิดมากกูสองคนเนี่ยเลี้ยงข้าวมึงเองทุกวันทุกมื้อยังไหว
<laughs> ไม่ต้องอะกูต้องทำตามที่กูตั้งใจ
ตามใจ
ดีไม่เปลือง
<laughs> โธ่ไอ้หอก
อืม ง่ายว่าแฟนมึง
ไปถึงไหนอ่ะ
ไม่รู้สิ
ถามจริงๆมึงกำลังหลงรักใครอยู่
อืมไม่รู้สิ
อืม อะไรวะไม่รู้
หมายความว่ายังไงวะไม่รู้อ่ะ
ก็กูยังไม่รู้จักกับเขาสักหน่อย
อ้าว
ยังไม่รู้จักชื่อ
ไม่รู้จักชื่อ
แต่เคยเห็นหน้ากันแล้ว
อืมแต่เคยเห็นหน้าแล้ว
เฮ้ยเขายังชั่วนึกว่าหลงรักทางโทรศัพท์
ไม่ใช่โทรศัพท์แต่เป็นป้ายรถเมล์
ฮะ
เฮ้ยป้ายรถเมล์
ป้ายรถเมล์
ใช่ป้ายรถเมล์ บ้านเขาอยู่ซอยเดียวกันกับวัดที่กูอยู่ รอรถเมล์ป้ายเดียวกันทุกเช้ารถก็ขึ้นคันเดียวกันทุกเช้า มันเป็นความตั้งใจของกูอยู่แล้วเรียนมชเหมือนกันเนี่ยแหละ แต่ว่ากูไม่รู้จัก
ไม่เคยพูดกันเลย
ยังไม่เคยพูดกันเลยอ่ะ
ยังไม่เคยสบตาและยิ้มให้กัน
ถือว่าเคย เคยฝัน ฝันว่าสบตายิ้มให้กัน
โธ่ไอ้หอย
สวยไหม
สวย
ไปไปหรือเปล่า
สวยมากไหม
ก็ถือว่ามากนะ
น่ารัก โอ้ย
อืมก็ถือว่าน่ารัก
มาก
ค่อนข้าง อืม กูกำลังหาวิธีรู้จักอยู่ยังนึกไม่ออกว่าจะทำยังไงอ่ะ
มองยังไงล่ะไอเซอร์มันมองเข้าไว้ให้ผู้หญิงเขารู้ว่าเราสนนี่แหละเขาเรียกว่าโยน
อืม อืม อ่าโยน
อืมส่วนยิ้มก็ยิ้มมีอะไรก็ยิ้มเข้าไว้
เออ
พอเรามองเขาแล้วเขามองตอบเราก็ยิ้ม
อ๋อยิ้ม
ทีนี้พอเขายิ้มอันนี้ก็ต้องยิ้มตามมารยาทอยู่แล้ว
อ๋อ
เราก็แย้มเข้าไปคุยเขาด้วยเลยนะเข้าใจยังนี่แหละเขาเรียกว่าบันไดสามขั้น
เออ เออ เออเออ เออเออ
ใคร เป็นอย่างเรา คงต้องรู้ว่าใจเราเป็นอย่างไร เห็น คนที่สวย เป็นต้องรักและจริงจังทุกที่ไป มันก็เรานี่เองและตัวร้ายเรานี่เองและใจง่าย ทำอย่างไรก็ยังไม่ยอมหายรักง่ายได้อย่างนั้น โอ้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 ย ตกหลุมรักเขาอีกแล้ว ตกมาแล้วตั้งกี่ครั้ง เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิด โอ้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 ย ตกหลุม
ไงดาริกาหมูนี่หาหน้าไปไหนอะหาตัวเธอยากนะดูเลยแหมเธอก็เหมือนกันละจ้า บ้านอยู่ซอยติดกันแค่นี้ไม่น่าเลยนะ แล้วเป็นไงบ้างล่ะที่พยับมาก็เหมือนเดิมอะและคณะมนุษยศาสตร์ของเธออะก็งั้นๆละจ้าวันก่อนฉันไปหาเธอที่บ้านรู้หรือเปล่าเหรอไม่เห็นมีใครบอกเลย อีตายรถมาแล้วจ้าฉันไปก่อนแล้วนะแล้วเจอกันไป
เราก็รู้ว่าใจเรานั้นยังเป็น เจอกับเธอแวบเดียวแค่เพียงเห็นใจสถาน
อืม
เป็นไงได้ผลไหมเพื่อน
อย่าว่าแต่จะสบสายตาเลยอ่ะกูยื่นหน้าให้มองขนาดนั้นแล้วอ่ะยังมองไม่เห็นมึงคิดดูสิ กูพยายามแล้วอ่ะทั้งมองทั้งยิ้มนั่นแหละ
ถ้างั้นก็ติดอยู่แค่บันไดขั้นแรก
บันไดขั้นที่สองไม่ต้องหวัง
ขั้นที่สามไม่ต้องคิด
เฮ้ยแต่ว่ากูรู้จักชื่อเขาแล้วรู้ด้วยว่าเรียนอยู่คณะไหน
เลยอะไรว่าโดดข้ามขั้น
ก็ไม่ได้ตั้งใจข้ามอ่ะพอดีเขาเจอเพื่อนเขาทักกันไปทักกันมา <laughs> กูแอบได้ยินไงก็เลยรู้ว่าชื่ออะไรแล้วก็รู้ว่าเรียนอยู่คณะมนุษยศาสตร์
ชื่ออะไร
ดาริกา
ฮะนาฬิกา
นี่ดาริกาโว้ยแปลว่าดาว
เฮ้ยพักพวก เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวตามไป เฮ้ยเก
อะไรวะ
เย็นนี้ไปกินข้าวที่บ้านอ้วกันสิมีงานนิดหน่อย
งานอะไรวะ
วันเกิด
อืม
มันเอาของขวัญไปนะ
อืม
ไปวันเกิดอ้ว
เออ
หรือไปด้วยนะโส ผมเชิญคุณฉุยด้วย
เออเออคือผม
น่าไปด้วยกันนะก็เป็นเพื่อนเกรงก็เหมือนเพื่อนผมอ่ะ ไปให้ได้นะเว้ยแต่ไปมีเรื่องจริงๆด้วย
เออ เออ
ไปนะ เอาพวกเรากินได้เลย
เฮ้ยกูไม่เข้าได้ไหมเนี่ยกูกลับดีกว่า อายวะเฮ้ยไม่มีกระตังซื้อของขวัญดีๆมาอวยพรเขาอะ
อืม
ไม่เป็นไรนะมึงอย่าคิดมาก
กูไม่อยากมาเลยจริงๆวะถ้าไม่ติดว่ามึงสองคนไปลากกูมาจากวัดน่ะ
ไม่มาได้ไงเขาเชิญแล้วเสียมารยาทตายหาที่สำคัญอ่ะลู่หลับมีมึงกับโกมลเนี่ยที่ดังที่สุดทุกคนรู้จักควรจะมาไป
โกมลน่ะเขาดังกูไม่เห็นดังเดิงอะไรเลยนี่หว่า
โกมลมันดังทำเป็นนักกีฬาแล้วพ่อก็รวยด้วย
ส่วนมึงน่ะดังทางไม่เอาไหนโคตรเชยแล้วก็จนชิบหายเลยไงไปอย่าโอเอ
อ้าวเฮ้ยเกรียงมาสิ อะไรวะเธอเพิ่งมา แล้วเอาอะไรมาวะนั่นน่ะ โถ่บอกแล้วไม่ต้องเอาของขวัญมาไม่ต้องเอาของขวัญมาก็ไม่เชื่องานวันเกิดอ้วงานเล็กๆโธ่
ตามธรรมเนียมสุขสันต์วันเกิดนะเพื่อน
ไม่เอานะ
ขอให้มีแฟนสวยๆรวยๆดีๆเก่งๆทุกสิ่งทุกอย่าง
โถ่บอกว่าไม่เอา ดีใจที่คุณมานะคุณฉุย
สุขสันต์วันเกิดนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเฮ้ยตามไปเดี๋ยว
ให้ขอกินคำนะอะไรยุ่งจังเลยพ่อไม่ยุ่ง
ตามสบาย
เฮ้ยงานจะได้อยู่แล้วมาทำไมวะเนี่ยเออมัวทำอะไรอยู่เลยเกรงกลับ
ลอยสวดมนต์เย็น
จริงๆนะ
โอ้ยมาทำอะไรกินพอดีทุกทีเลยนะดูแล้ว
งานไหนงานมัน
อะไรเล่า
โธ่อย่าเลยเดี๋ยวเบิร์ตตกงานน่ะ
ไม่บอกซะ
กินหน่อยนะ
บอกได้หรือยังนะฉุยว่าเธอกำลังหลงรัก
โธ่เอ้ยไม่มีอะไรสักหน่อยพูดกันไปเองอ่ะ
ถามต่อหน้าพนักงานได้ยังไงเรื่องนี้มันของลับ
เฮ้ยอย่าทาย
มาเหรอ
ความลับ
เออไม่
ไปหาอะไรกินกันดีกว่าไป
เฮ้ยเร็วพวกเราเพื่อนตัวดุมาแล้วเออ
กูจะบาปไหมเนี่ย
บาปอะไร
ฉันมื้อเย็นน่ะ
โอ้ยถึงกวาด เฮ้ยดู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 เฮ้ยดีเหมือนกันไปไปเลยเถอะ
ล้างจานเลยใช่
ดอกกุหลาบ
ของหวานของหวานเลยเลย
ครับ
มาแก้วหนึ่งเออ น่าดูเลย นายอิ่มแล้วเหรอยังไม่ได้กินเลยจ้า อ่ะ อาบเหงื่อต่างน้ำไปยกมาให้กับจะมานะจ้าแหมพี่ก็พูดเกินไป
เฮ้ยเอ็งจะตักไปทำไมว่าตั้งเยอะตั้งแยะจะตักไปเผื่อหลวงพิธีวัฒน์ด้วยหรือไง
อายเขาไหมเนี่ยเฮ้ยแล้วกระเป๋ามาด้วยเปล่าไว้เกียม
มึงจะทำไม
บาทหน้ากูซ่อนไว้กันเดี๋ยวมาเน่มาเน่แบ่งกันไป พอไหมอายมากอ่ะ
โทษทีวะ
เฮ้ยบางมาไว้อย่าให้พวกปากจัดเมื่อกี้เนี่ยเห็นเป็นอันขาดแม่งอำเช็ดเลย
โทษทีว่ากูเผลอตัวไปอ่ะ
เผลอเรื่องตักบาตรท้องสนามหลวงหรือไง
โอ้เปล่า กูเห็นผู้หญิงคนนั้นน่ะคนนั้นน่ะเด็กที่ชื่อดาริกา